กล้องได้ไหมพี่
อ๋อเปิดกล้องเหรออ๋อได้ได้ได้เปิดกล้องให้หน่อย
ต้องเปิดไปบก
ครับพี่ ขอบคุณครับพี่ โอ้โห กลับแล้วเหรอพี่ กลับแล้วเหรอ
กลับแล้วครับกลับแล้วครับ
ว่าผลเป็นยังไงฮะ ผลสรุปเป็นยังไงพี่เปียก
ผลสรุปก็คือว่าหลวงปู่ให้อภัยทุกคน
อ่าฮะ
ไม่ว่าจะเป็นหมอปลา
ครับ
ภรรยา
ครับ
ทนายไพศาลหรือใครที่ไป
ครับ ครับ
นักคงนักข่าวท่านให้อภัยหมด
ให้อภัยหมดฮะ
แล้วก็ส่วนพระอุปถากสองรูป
ครับ
ท่านก็ให้อภัย
ครับ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยท่านก็ไม่เอาความเป็นอภัยทาน
ครับ
แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเพิ่งสรุปได้ว่าเอ่อต่อไปนี้เนี่ยจะท่านก็ขอลาออกนะพระอุปถากขอลาออก
ขอลาออกใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ใช่ปลดนะขอลาออก
เออ เพราะว่าข่าวออกไปตอนแรกบอกว่าปลดนะ
ไม่ใช่ข่าวมันขี้โม้
เหรอ อ๋อ
ก็ก็สงสารท่านท่านบอกว่าท่านถูกจู่โจมท่านก็ไม่รู้ทำไมเพราะเป็นพระป่าไง
อ๋อ เป็นพระป่า
ทำอะไรไม่ถูก
ทำอะไรไม่ถูก
อ่า แล้วท่านก็ร้องไห้ด้วย
อืม ร้องไห้ด้วยเหรอ
อ่าเพราะว่า
การท่านเครียดเลยเลย
ท่านเครียดเดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวเย็นนี้จะมีข่าวออกเพราะนักข่าวกองทัพข่าวเนี่ยผมเอาเข้าไปให้ถ่ายข้างในเลย
ครับ อ๋อ
แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเอ่อหนึ่งเรื่องเรื่องการเข้าเนี่ยต่อไปจะมีการกำหนดระยะเวลาคือ สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา
ครับ
จะให้จะให้พบหลวงปู่สองชั่วโมง
ครับ
ญาติโยมนะ
ครับ
แล้วก็ผู้หญิงเนี่ยจะย่องห่างประมาณห้า ห้าเมตร
อ่า
อ่าส่วน
อ๋อ
ส่วนเรื่องเรื่องเงินเรื่องอุปถากเนี่ยเดี๋ยวจะมีการเลือกกันใหม่
ครับ
ส่วนเรื่องเงินเนี่ย เจ้าหน้าที่ธนาคาร ทหารไทย
ครับ
ธนชาติเนี่ยผู้จัดการเข้ามาเองเขาบอกว่าหลวงปู่มีแต่เข้าไม่มีถอนเลยแต่ไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลได้
ครับ
เนื่องจากว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลที่มีพระราชบัญญัติข้อมูลส่วนบุคคลบังคับอยู่ถ้าเปิดเผยติดคุก
อ๋อ อ๋อ นั้น
ก็หลวงปู่ไม่อนุญาต
เอาแล้วแล้วแล้วที่เขาปูดออกมาว่ามีเงินหลายล้านนี่มันมายังไงอะพี่
เอ้ยขี้อก ขี้อกสั่งเบ้
อ๋อ มันไม่มีใช่ไหมฮะ
เนี่ย
ไม่มีใครเห็น
หลวงปู่หลวงปู่เก็บเงินไว้อย่างดีเลย
อ๋อ ไม่มีใครเห็นตัวเงิน
สมุดไว้กับตัวเลย
อ่ะส่วนใหญ่เงินเข้าก็คือเงินบริจาคใช่ไหมฮะ
เงินเข้าเงินบริจาคและเงินเข้าเงินบริจาคหมดแหละไม่มีพระไม่มีบัญชีแม้แต่นิดเดียวไม่มีแม้มเลยหลวงปู่เก็บหมดเก็บเก็บไปทำอะไรเก็บมาสร้างวัด
อ๋อ อ๋อ แสดงว่าหลวงปู่ไม่ได้จับเงินเลยดิพี่
ไม่ได้จับเงินเลยเข้าบัญชีอย่างเดียว
อ๋อ แล้วคนอื่นก็ไปยุ่งไม่ได้
ไม่ได้ครับท่านท่านเป็นท่านท่านหวงเงินไว้สร้างวัดสร้างวัดวาอารามสาธารณต่างๆวันนี้จบจบสวยพี่อนุชาจบสวย
จบสวยใช่ไหมฮะ มันมัน
โอ้เรียบร้อยเลย
มันคือคือคือมันอภัยหมดเลยใช่ไหมฮะ
อภัยหมดเลยครับเป็นการอภัยหมดเลยวันนี้
อภัยหมดเลย
อ่าหลวงพ่อหลวงปู่อะไรนะ ญาติญาติญาติของหลวงพ่อก็เห็นด้วย
อ๋อ
ญาติหลวงพ่อเห็นด้วยคณะกรรมการเห็นด้วยตามที่หลวงพ่อ
ครับ
เอ่อไปไปเอ่อไปถามท่านแล้วก็ผมก็ไปถามท่าน
ครับ
และผมก็เป็นเป็นลูกศิษย์ท่านแล้ว
ครับอ๋อ
เป็นลูกศิษย์แล้ว
เป็นลูกศิษย์แล้วใช่ไหมฮะ
เต็มตัวเต็มตัวอ่ะท่านก็จับหัวผมด้วย
เหรอพี่ผมถามอย่างนี้พี่เปียกเขาบอกว่าหลวงปู่เนี่ยเป็นสมองฝ่อความจำเสื่อม
อ่า ไม่ครับท่านท่านเป็นระดับสองระดับสอง
ระดับสอง
อ่ายัง
แล้ว มีคนบอกว่าทำไม
ถ้าทานยาท่านจะดีขึ้น
ที่มีคนบอกว่าทำไมยังให้รับแขกอยู่ทำไมไม่ไปรักษาพี่
อ้าวใครพูดอ่ะ
ก็มีมีคนพูดน่ะในในในพวกเฟซพวกเพจอะไรพวกเนี้ย
อ้าว ไม่เขาเขาเขารักษาอยู่
รักษาอยู่
ที่หมอดูแลรักษาคือเนื่องจากหลวงปู่เป็นคนดื้อไม่ชอบทานยา
อ๋อ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตะล่อมตะล่อมท่านให้รับประทานยา
ฮะ ครับ
ให้ฉันยาในแต่ละวันแต่ละวันนะและต่อไปนี้จะมีการจัด จัดพระที่เกี่ยวกับเรื่องการฉันยา แล้วก็แล้วก็จัดพระเกี่ยวกับเรื่อง
อ๋อ
การดูแลวัดปฏิบัติของท่าน ให้ให้ให้เป็นไปตามระเบียบ
ครับ อืมอืมแล้วพี่พี่แล้วอย่างนี้เนี่ยอ่าระเบียบการเข้าพบที่ประชุมกันแล้วเนี่ยสรุป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเขาจะมีการวันนี้นายอำเภอผู้ว่ามอบให้นายอำเภอมาดูแลวันนี้นายอำเภอก็มาพูดด้วย
ครับ
นะครับก็จะมีการจัดระเบียบ ในการดูแลเดี๋ยวจะมีการประกาศ
อ๋อ
ประกาศทางเพจทางอะไรพวกนี้แหละครับไม่ทราบ
อ๋อพี่แล้วแล้วหลวงปู่เนี่ยท่านจะอยู่ที่ไหนกันแน่ฮะเอาแบบ
อยู่ที่นี่ครับอยู่ที่นี่ท่านอยากอยู่ที่นี่
อยากอยู่ที่นี่ที่
อ่าอยู่ที่วัดอรัญอ่าลาอารัญญาวิเวกเนี่ยวิเวกเนี่ย
อืม อ๋อ
วิเวกเนี่ย
อำนาจเจริญ
ฮะอยู่ที่นี่เลยท่านอยากอยู่ที่นี่
อยู่ที่นี่เลยครับ
พี่ผม
แล้วญาติก็อยากอยู่ที่นี่
ผมอยากถามหน่อยเพราะว่ามีคนเข้าไปหาท่านได้ไม่กี่คนในจำนวนนั้นมีพี่แหละที่ได้เข้าไปอ่ะ พี่
เฉพาะช่วงนี้เฉพาะช่วงนี้
ท่าน เออ
ช่วงนี้
ท่านท่านท่านคุยรู้เรื่องไหมอ่ะ
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องคือว่าท่าน
รู้เรื่อง อ๋อคุยรู้เรื่องใช่ไหมฮะ
อ่าท่านท่านรู้เรื่องท่านกันอ่ะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ถามว่าเอ่อท่าน เอ่อถามว่ารับเป็นศิษย์ได้ไหมท่านก็พยักหน้า
เอาเหรอ
แล้วแตะหัวได้เลยได้ไหมท่านก็เอามือมาแตะหัวที่หัวผมอ่ะ
อ๋อเขาโยนเหรียญให้พี่นะท่านโยนเหรียญให้พี่ไหมพี่
ไม่เหรียญเอาก็จับเหรียญมาให้เลยไอ้เหรียญรุ่นนี้ดังเลย
ดัง <laughs> ดังเลยเหรอเหรียญ
รุ่นนี้หากัน
โอ
ผม้ก็แจกนักข่าวนี่เหลือแค่สองเหรียญอ่ะ
เอาเหรอฮะพี่ได้มากี่เหรียญ
เออ อ่ะได้มาได้พี่เทพถามพี่เทพพี่เทพได้เยอะ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวต้องไปขอพี่เทพ
อ๋อพี่ได้ได้เยอะเหรอ
เออผมผมผมแจกหมดเหลือแค่สองเหรียญเองว่าเดี๋ยวจะเกลี้ยมขึ้นคอแล้วเนี่ย
โอ
พี่เขาบ้อกว่าพี่อาสาเป็นทนายกองทัพธรรม แล้วบอกว่าในลักษณะถ้าถ้าหมอปลาไปบุกที่วัดไหนพี่จะจะช่วยอะไรประมาณนี้เหรอพี่
ไม่คืออย่างนี้ คืออย่างนี้ถ้าหากว่า ไปวัดไหนและมีพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยแล้วก็ไปแจ้งความผมก็บอกเลยว่าทำยังไงทำยังไงผมบอกมาเลย
อ๋อ
ถ้าจะทำไม่ได้ให้บอกผมผมจะจัดการให้แค่นั้นเอง
อ๋อฮะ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 ตอนนี้ก็
ไม่ไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นหมอปลาหรือใครก็ตามเนี่ยถ้าทำมีพฤติกรรมแบบนี้ ผมก็ให้ดำเนินคดีข้อหาบุกรุกทำให้เสื่อมเสียอิสรภาพดูหมิ่นเจ้าพนักงานหรืออาจจะเป็นหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาก็แล้วแต่
ครับ อ๋อ
อ่าแล้วแต่แล้วแต่
อ๋อ อ๋อพี่กำลังไปที่ไหนพี่เนี่ย
อ๋อตอนนี้กำลังกลับกรุงเทพครับกำลังไปสนามบิน
สนามบินอ๋อเอาละครับรบกวนพี่เท่านี้ฮะ
รับรับส่วนบุญด้วยกันพี่อนุชาและก็แดงด้วยนะ
ครับ ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับพี่
สาธุสาธุสาธุ
ะ
เดินทางปลอดภัยครับพี่ขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ